แรกเลย ลองดู หน้าตาโอเคนะ จานใหญ่ดี ลองดูรสชาติก่อน อร่อย <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang, jumpa lagi dengan kami Hafiz dan isteri kami Hafiza dan anak kami Hafia. Bye bye. Sekarang ni kita mari di, oh, dek. Kena serupa ada buffet ตลาดนั่น
ไม่รู้
Sekarang ni kita mari di ตลาด ตลาด gapo ke panggil ni?
ไม่รู้ last apa first time.
First time. Tak dah, ตลาด gapo ni? ตลาดอะไร ฮะ โอ้ โอเค ramai. คืออยู่หนองจอก แต่ไม่รู้ว่าตลาดอะไร แต่ที่รู้คือคนเยอะ แล้วก็บรรยากาศก็ดีมากระดับหนึ่ง ฮะ อ๋อ อันนี้ชื่อตลาดเจอแล้ว ตลาดชิงช้า 33 Oh, tengok lagi dah, ramai dah. ร้านแรก Ada ปิ้งย่างก็
อ๋อ บังยีปิ้งย่าง 199 กินได้ทุกอย่าง
บังยี บังยี อ๋อ ni ตั้งหม้อ
ตั้งหม้อคืออะไร ตั้งหม้อคือ
Oh, bau apa tu eh? Bau jagung. Ni. ไส้กรอก Jalan ingat le, dek.
ข้าวเหนียวมะม่วง
ชีสวน Oh, harga derah juga weh. Ha, ni 20 kok ya. Ni apa ni? ข้าวเหนียวมะม่วง dek. Yalah dak? Nak ke dak? Ke dah, ke dah.
ทำเอง
<laughs> สายไหม Kuih ping. Kuih ping tu, ha, ke dak? Ha, kita saya ke.
ไม่ได้กินก็กิน
No.
ทำไมคนเยอะจัง
Ramai dah. Ni gapo ni? ตั้งหม้อ Ramai ke?
ระวังรถด้วยเด้อ ระวังรถด้วยเด้อ
Ni ore duk tunggu queue lah. Ha, ke sudah dah. รอคิว Samo poso ke ni. ตั้งหม้อจิ้มจุ่มชาบูฮาลาล ร้านหน้าเมือง ร้านหน้าเมีย ร้านหน้าเมียหลวง อ๋อ เหรอ หน้าหม้อ <laughs> ร้านหน้าเมียหลวง Okey, ราดหน้า Adik nak ke gapo panah-panah? Ni. ราดหน้า asyik, nak ke? Okey. <laughs> Okey, okey, masuk. Okey lah, okey. Item kan. Okey, okey. Nak ke masuk. โจ๊กบัง สเต็ก Oh, banyak kedai lagi. Roti Bang Loi. Ha, masuk kedai ni. Nak ke kedai ni, masuk kedai ni lu. Okey.
ออเดอร์ที่ไหนอะ
ก็
Di sini, di sini.
เดี๋ยวออเดอร์ใช่ปะ มันมี
Di sini.
มันมีคนตั้งอันนี้ด้วย
มันมีเมนูอะไรอะ
ไม่ทำไมร้านอยู่
สวัสดีครับน้ำโซ่คำส้มนะคะ ช่วยดูสื่อนะคะ ช่วยสื่อนะคะ
Umi nak sang apa?
ราดหน้า
Ha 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 ha, kena. Kena takut ke? Takut ke panah? เอาราดหน้าเลย โคตรยำแซ่บ ชีสบอล น้ำราดหน้า กะเพรากับข้าว นี่ ราดหน้ามีกรอบทะเล
หน้าเส้นใหญ่ไก่
Mana? Ni?
อันนั้นผัดซีอิ๊ว
Mana?
อยากกินราดหน้า
ราดหน้าเนอะ นี่ มีกรอบไก่ ราดหน้าเส้นใหญ่ไก่
แบบธรรมดา
อ๋อเขียนเองนั่นแหละใช่ปะ น่าเขียนเองแหละ
อาบี
แล้วไหนปากกา นี่ นี่ขอโทษนะครับ นี่ครับอันนี้คือเขียนสั่งได้เลยใช่ไหมปากกาไม่มี
อยู่หน้าร้านรอสักครู่นะคะ
นะ นะมาไหน
ทอดตรงไหน
นี่ <laughs> ทำไมเจ้าของร้าน นี่ฮอนเดะราดหน้าไก่ อ๋อร้านนี้ร้าน
ยังค่ะมันจะวางได้เลย
ราดหน้าเส้นใหญ่ไก่นะ
เก็บตังค์โต๊ะ3นะคะ
ถามเด็กจะไปรู้ได้ไง มันต้องไปถามนี้ เดี๋ยวจะไปถาม
ตอนนี้
อ่ะมาแล้วเดี๋ยวไปเจอ รู้ให้ แล้วก็
คุณมารีวิวคุณรีวิวเขาไม่รีวิว
ไม่ <laughs> เป็นไร
คุณรีวิว
ไม่เป็นไร
เขาไม่เอา
มา เนี่ยตั้งหม้อเซตดูแล้ว แรงก็ได้ อย่างแรกเลยลองดูหน้าตาโอเคนะ
ลูกค้าคิวหน้าร้านรอสักครู่นะคะ
จานใหญ่ดีลองดูรสชาติก่อน อืม อร่อย ปกติไม่ค่อยได้กิน
เรียบร้อยนะ ลูกค้าคิวที่ 83 ค่ะ83ค่ะ
ไม่ค่อยชอบ แต่ปีนี้อร่อย
83เชิญด้านในเลยค่ะโต๊ะ23มา7ที่นะคะโต๊ะ 23มา7ที่นะคะคิวที่83ค่ะ
อืม ซุปเปอร์เติมที่บ้านอยู่
เชิญด้านในเลยนะคะต่อไปนะคะคิวที่ 84ค่ะ
Dah sedap เลย
84เชิญด้านใน เลยค่ะ 8ที่โต๊ะ3ค่ะ8ที่โต๊ะ3นะคะลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะสั่งออเดอร์ลูกค้ารบกวนอ่านรายละเอียดก่อนส่งนะคะเนื่องจากสินค้าที่ลูกค้าสั่งมาแล้วไม่สามารถนำคืนกับทางร้านค้าได้นะคะจึงแจ้งมาให้ลูกค้าทราบนะคะขอบคุณค่ะ
Sang lagi. Hmm. Hmm.
โต๊ะ23มา7ที่นะคะโต๊ะ3มา8ที่ค่ะ
อืม จับลูกฮะ
สำหรับคิวหน้าร้านรอสักครู่นะคะลูกค้าทยอยเช็คคิวออกนะคะ
Dia nak angkat teh.
ขอประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งออเดอร์เพิ่มนะคะเราทำตามบิลนะคะตามคิวนะคะไม่สามารถนำข้ามคิวได้นะคะจึงแจ้งลูกค้าทราบค่ะขอบคุณค่ะ
Air. Gapo? Gapo? Gapo ha? Ini kepo?
แล้วเราไม่เติมอะไรเลยเหรอ
Oke kepo? ไม่ต้องเติมแล้วมันอร่อยอยู่แล้ว Ini kepo?
จิ้ม
Ada kepo paham.
อืม
Sedap. Sedap lah cucuk. Eh?
อร่อยเนาะ โอเคเป็นไงบ้างความรู้สึกเมื่อกี้
อร่อยก็คือครั้งแรกก็คือ
ครั้งแรก มันเป็นร้านหน้าเมียหลวงซึ่งถ้าเมียน้อยทำไม่อร่อย
อืม
เมียหลวง
มันก็แน่นอนอยู่แล้วใช่ปะ
อ <laughs> ร่อย อร่อยอร่อยแต่ว่าอร่อย
มันก็แน่นอนอยู่แล้ว
ปาโต สถานีถัดไปเราจะไปกินอะไรมั่ง
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
เยอะเดบันอยู่แต่พี่เรารู้สึกว่ามันเป็นอาหารที่แบบว่า นี่ปอชาบาบkitaไม่รู้ว่าในร้านada apa หอมเล้ง อันนี้ก็ เอาแบบนี้ เดี๋ยวเราไปสถานีถัดไปก็คือก๋วยเตี๋ยวโอ่งริมคลองซึ่งเราไม่รู้ว่าก๋วยเตี๋ยวโอ่งริมคลองก๋วยเตี๋ยวโอ่งนี่คือยังไงนะแล้วราคาเขาเขียนว่า10 บาทด้วย ซึ่งไม่รู้ว่า10 บาทนี่ขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงไป
หนึ่งคำ
คำเดียว10 บาท ไปดูกันเลย โอเคตอนนี้เราก็ถึงแล้วร้าน บารอกัส
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวโอ่ง
ก๋วยเตี๋ยวโอ่งริมคลอง10 บาท ชื่อร้านคือชื่อบารอกัสร้านก็ใหญ่ดีนะคนก็เยอะดี ความรู้สึกก็หลากหลายสไตล์อ๋อยาดาบานยกระดานี่ ผัดไทยหอยทอดอะไรพวกนี้ ง่ายๆเลย
นี่เขาเก็บร้านแล้วใช่ไหมหรือว่า
อันนี้น่าเป็นร้านอ๋อไม่ใช่มันเป็นโต๊ะใหญ่แหละ เดี๋ยวอันไหน Sini. Sini ya. อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะ ติดโต๊ะทุกตัวเลยเหรอ มันคือคอเรียก
วิธีใช้นี่
cancel pay คอคือเรียก เปิดกล้องอ๋ออันนี้คือวิธีการสั่ง รบกวนเรียกพนักงานเพื่อนำกระดาษมาให้จดค่ะ เปิดกล้องจากมือถือหรือสแกนเลือกเมนูที่ลูกค้าต้องการลูกค้าสามารถเลือกความต้องการได้ ลูกค้า ถ้าลูกค้าไม่สะดวกหรือทำไม่ได้รบกวนเรียกพนักงานอ๋อโอเค เราเรียกพนักงานดีกว่า อ่ะ เมื่อกี้เรียกไปแล้ว สะดวกดี โดยที่ว่าร้านเขาใหญ่ด้วยแหละ อ๋อตัว40เรียกพนักงาน
อันนี้ก็เราก็สแกน
เดี๋ ยวนะ <laughs> เดี๋ยว มันเป็นร้านเหมือน มันไม่ใช่ร้านในห้างอ่ะเดี๋ยว <laughs> มันมีเครื่องด้วย อะไรกันครับเนี่ย
สแกน QR
เดี๋ยวเราไม่สะดวกสแกนไงเราต้องการสั่งเนี่ยเขาบอกแล้วว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกหรือทำไม่ได้รบกวนเรียกพนักงานเพื่อนำกระดาษมาให้จดค่ะ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้รอไปประมาณสัก5 นาทีเหมือนเราเรียกแล้วเขาไม่มาอาจจะยุ่งเนาะ เพราะว่าเหมือนเขาจะมี robot กันงั้นเดี๋ยวเราไปถามที่ร้านเลยแล้วกันว่า ยังไง สวัสดีครับ พอดีจะสั่งหน่อยได้ไหมครับ กดไปแล้ว
ได้ค่ะ เอาเมนูเดี๋ยว
ไปรับที่โต๊ะได้เลย
ได้ค่ะเมนู32
ได้ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมร้านบารอกัสก๋วยเตี๋ยวโอ่ง10 บาท
สวัสดีครับ พอดีจะสั่งหน่อยแล้วก็เรียกกดแล้วแต่ว่าเห็นมันจะยุ่งโต๊ะ33ครับเดี๋ยวผมหยิบเมนูหยิบปากกาก็ได้ครับ
โต๊ะอะไรคะลูกค้า
โอเคพอดีไม่สะดวกสแกนไม่เป็นไรขอบคุณมากครับ
ขอโทษทีนะจ๊ะวันนี้คนเยอะ
มาได้แล้วเดี๋ยวเราดูเมนูกันมีอะไรบ้าง หลักๆของเขาก็จะเป็น ชามจิ๋ว10 บาทอาจจะเป็นคำเดียวก็ได้มั้ง ก๋วยเตี๋ยวเรือเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกราดหน้าไก่หมัก10 บาทเดี๋ยวเราสั่ง <coughs> หมดเลย เล็กใหญ่ บะหมี่เส้นวุ้นเส้นงั้นก๋วยเตี๋ยวเรือ ใหญ่หนึ่งเย็นตาโฟ เย็นตาโฟคืออะไรดี เย็นตาโฟ หนึ่งไก่ฉีกหนึ่งราดหน้าไก่หมักใหญ่หนึ่ง ชามใหญ่30 บาท ชามใหญ่นี่ไง พิเศษ40พิเศษก็อาจจะธรรมดา งั้นเราสั่งแบบ111ไปก่อน นะถ้ามาแบบไหนกินไม่พอค่อยสั่งแล้วกัน โต๊ะที่33โอเค ต่อมาเป็นอะไรเนี่ย20 บาททุกจานซีฟู้ดแซลมอนยำแซ่บแซลมอนไก่ยอ ยำวุ้นเส้นน่าจะเป็นพวก ยำมั้ง ต่อมา ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น40 50ส่วนเมนูเขาเยอะจริง น้ำลำไยก็15 บาท20 บาทคือราคาถูกนะถือว่าถูก น้ำลำไยหนึ่งเพราะว่าน้ำเรามีอยู่แล้ว อ่ะ บิงซูพงอัดโดลาอันดับแรกก็ บิงซูถ้วยละ89เดี๋ยวถามเขาก่อนว่าจะกินไหม อันนี้เมนูอาหารตามสั่งกะเพราไก่30โอ้ซาบุยโปเกกามา Kalau misalnya kita makan dari luar nu กะเพราไก่ประมาณ79 89 sini ประมาณกะเพราไก่30เป็ดเนื้อ30เป็ด คือราคาถูก หนึ่ง เมนูเจียวฮ้อนสไตล์อีสาน ในแบบฉบับ อิสลาม Oh my god ราคาชุดเล็ก199ชุดใหญ่299ถือว่าไม่แพงหม้อดิน30บาทเพิ่มเตาอ๋ออันนี้เป็นบุฟเฟ่ อ่ะทีนี้เราอยากกินก๋วยเตี๋ยวกินแค่นี้ป่ะ นะเดี๋ยวถ้าไม่พอสั่งใหม่ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
อาหารให้อร่อยนะคะ
เอาได้เลย
เมื่อได้รับอาหารครบแล้วกดปุ่มยืนยันที่หน้าจอให้ด้วยนะคะ
เอาได้เลย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะกดปุ่มยืนยัน
ทานอาหารให้อร่อยนะคะ
เยี่ยม
ไม่ต้องเป็นห่วงเขาก็ได้
อัสสลามุอะลัยกุมร้านบารอกัสก๋วยเตี๋ยวโอ่ง10
ไปอ่ะกิน
บาท
ลองดู อ่ะนะ
มาแล้วนะคะ
แม่อยากกลับพูดพูด อ่ะ อันนี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เดี๋ยวยังก็รสชาติจัดจ้านอยู่แล้วนะ
แล้ว
10 บาทถือว่าเยอะนะ
มันมีก๋วยเตี๋ยวอะไรมั่งอะ
ลูกชิ้นหนึ่งนี้หนึ่ง อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ10 บาทเมื่อกี้เราสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือ
สามชามเลยเหรอ
โอ้
คือ
ที่เขาเขียนแล้วว่าก่อนปรุงอ่ะให้ชิมก่อนรสชาติมันจัดจ้าน คือกล้ากินอะไรไหม
เพราะว่า
จัดจ้าน
กาลูเบะนี่
จัดจ้านคือ
กาลูเบะนี่หน้าผมเขาเบเดียว
ได้นะก็ได้นี่ละผมก็แบบได้นี่
อ่ะ ล่าสุด
Ya kena makan ni.
<laughs>
เราสั่ง3จานเขาสั่ง10จานเลยเหรอ
เขามากันหลายคน
อันนี้หนึ่ง จะมาหลายคน
โต๊ะ 32 อาหารของคุณอยู่ชั้นที่หนึ่ง
ว่าเขาเรียก อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกธรรมดา
สองทานอาหารให้อร่อยนะคะ เมื่อได้รับอาหารครบแล้วกดปุ่มยืนยันที่หน้าจอให้ด้วยนะคะ
เหมือนน้ำยังไม่เหมือนนะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ขอบคุณค่ะ
ผ่าน เย็นตาโฟ
เอาเย็นตาโฟอันนั้น
Tapi kan เย็นตาโฟบนน้ำสีดำไหม ฮะ
ไม่รู้ นี่ชามละ10 บาทใช่ไหม
ใช่
โหเยอะเหมือนกันนะ10 บาท อันนี้เรา first time ใช่ปะ
เย็นตาโฟฮอตนิ่งแต่พี่โบ <coughs> ซอสแดง
อือฮึ
มีอีกหลายเมนู เรารู้สึกว่า เมนูมันเยอะเกิน
<laughs>
กินอันนี้ก่อน อร่อยไหมก๋วยเตี๋ยวเรือเข้มข้นสกี้ยาดานิสกี้
อาลัยกุมร้านบารอกัสก๋วยเตี๋ยว
ได้ อ๋อนี่ไก่ฉีกซุปเปอร์งาก๋วยเตี๋ยวมอฮิโตะ20 ko 25 pi 10 ko Semua ni okey belaka. ใช่ไหม
ไม่เห็นชาม เพราะว่ามันใกล้เกิน
ไอติมกะทิใช่ไหมครับ อ่า อ๋อแบบนี้แล้วก็ใส่เครื่องใช่ไหมครับ สองอย่าง เอานี้หนึ่งครับ อันนี้ฟักทองใช่ไหมครับ แล้วก็ ถั่วนี่ครับ จ่ายเลยหรือจ่ายรวมกันกับในทางจ่ายรวมกันได้โอเค ร้านเดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับ อ๋อโอเค ขอบคุณครับ อ่ะ20 บาทจะใส่กล่องมาแบบนี้อยู่แล้ว กะทิสดแล้วก็ใส่เครื่องได้สองอย่าง20 บาท มาลอง จริงๆไอติมกะทิสดมันก็กะทิสด แต่บางที่มันไม่เหมือน อืม อืม
อัสสลามุอะลัยกุมร้านบารอกัสก๋วยเตี๋ยวโอ่ง10
แย่งซีน
บาท ยินดีต้อนรับค่ะวิธี
อืม Sedap.
โต๊ะ32อาหารของคุณอยู่ชั้นที่
อืม
ทานอาหารให้อร่อยนะคะเมื่อได้รับอาหารครบแล้วกดปุ่มยืนยันที่หน้าจอให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
Kita Jom. Ada kuetiau dia boleh ni sedap.
ทานอาหารให้ อร่อยนะคะ
Sejuk kelak. Ah, makan.
ส่วนลูกคุณ
อัสสลามุอะลัยกุมร้านบารอกัสก๋วยเตี๋ยวโอ่ง10 บาท
ไม่ไหวละ
Nah.
วิธีการสั่งอาหารลูกค้า
ได้ รีวิวน้ำลำไย15 บาท มีลำไยประมาณ 4-5 ก้อน น้ำมีแล้วอ๋อ <laughs> อุดหนุนเขาหน่อย มานี่ซักแก้มานี่ลำไย
สากะ
ซัก
หวานพี
น้ำตาลเหรอ ว่าลำไย
เหมือนเยอะเชื่อม ลำไยเชื่อม
เชื่อมน้ำตาล ร้านนี้นะครับ เมนูนี้เรากินไป 10 บาท 10 บาท
ไม่ไหวแล้ว
10 บาท 20 บาท แล้วก็ 15 บาท เดี๋ยวพนักงานจ่ายเงินดูทั้งหมดหมดไปกี่บาท เป ใช่ปะ
ก๋วยเตี๋ยว3ถ้วยนะคะ 30
30 ครับ
40 50 60 65 บาทค่ะ
10 20 30อันนี้
45
40อันนี้5อันนี้20 บาท50
55 60
60 65ถูกต้อง65อิ่มท้องทำนี้แล้วครับ
สองคน
2 คน
ตกก็หารกันก็ตกคนละ
คนละ 30 บาทซาเบียเลยอ่ะโต๊ะเต็มเลย
<laughs>
แล้วคนก็เต็ม ใครมาหนองจอกสามารถแวะเข้าที่นี่ได้นะครับ เช็คอินบารากัสก๋วยเตี๋ยว10 บาท แล้วก็มีเมนูหลากหลายมากินได้เลยครับ แนะนำร้านนี้ ครับเจอกันใหม่อีพีหน้า
เฮ้ยใครท้าวะใครท้าวะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ห้ามดินละ